ปิกาปิกา
อ่ะสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้จะมาทำอะไรเด็กๆจะมาทำอะไร
กล่อง
แกะกล่องอะไร
ตาดอน
กล่องเล็กหรือกล่องใหญ่ครับพี่ไลออน
กล่องใหญ่ลิซาดอนไดเมดลิซาดอนไดเมด
ตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ตัวใหญ่
เขามีกี่กี่ร่างลิซาดอนเขามีกี่ร่าง
หลายร่างเลย
baby เขาชื่ออะไรไลออน
เบบีชาเวนเดอร์
แชมเบนเดอร์แล้วลิซาดอนร้อนไหมอยู่เขาอยู่ที่ไหน
ลอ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 
เขาอยู่ที่ไหนครับลิซาดอนเขาอยู่ที่ไหน
ไอ้นั่นแทะหูปิกาจูแล้วนะ
ลิซาดอน กล่องให้ดูหน่อย
ให้ลูกดูก่อนเออให้เขาดูก่อนเออสวยไหมลองเอายกออกมาดูสิ
สวยๆ
ก็ถือว่ากล่องใหญ่ครับ ได้มาจากแอปส้มตัวนี้ก็ราคาถือว่าเด็กๆจับต้องได้ครับ พอเล่นได้ตัวนี้ ก็เดี๋ยวมาลองแกะกล่องกันนะครับ เดี๋ยวให้พี่ไลออนมาลองแกะกันดู แกะอย่างนี้จับตรงนี้
ตรงนี้
จับตรงนี้ เออว่าช่วยทำเบาๆทำเบาๆเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออค่อยๆค่อยๆอ่ะแล้วก็ค่อยๆเปิดเอาเขาออกมาเออ
ลูกลิซาดอน
ค่อยๆเดี๋ยวมันจะกล่องขาดเอากล่องออกก่อนเอากล่องวางไว้ก่อน
ลิซาดอนลูกมอนสเตอร์บอล
นี่
มอนสเตอร์บอลลิซาดอน
แล้วข้างหน้ามันเป็นอย่างนี้มันก็จะเป็นตัว
ลิซาดอน
สวยไหม
สวย
ชอบไหมครับ
ของลูกลิซาดอน
ลูกเขาชื่อ
ฮิโตคาเนะ
เออเดี๋ยวป๊าป๊าแกะ
แกะ
เออ เดี๋ยวป๊าป๊าแกะมา
ลูกมอนสเตอร์บอล
พี่ละอันจะจับตัวไหน
มอนสเตอร์บอลสีเหลือง
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วมอนสเตอร์บอลสีอะไรดูใหม่
ลูกนี่ลูก สีแดง
สีแดงจับตัวอะไรอ่ะ
ลิซาดอน
อืมจับลิซาดอนเออ พร้อมยังหนึ่งสองสามว้าว เดี๋ยวเอาให้กล้องดูก่อนให้กล้องเป็นงี้นี
เป็น่นี่
รายละเอียดก็ไม่เลวนะครับ
ไม่แล้ว
สีดูหน่อย เออ
คลอ
เขาชื่ออะไร
ฮิโตคาเนะ
ไหนเอาให้กล้องดูชัดๆตัวตัวที่สองชื่อลิซา
และ ลิซาโด
ลิซาโด เอออย่าเพิ่งโอ้ ตัวที่สามตัวใหญ่เลยเนี่ยก็จะมาแบบนี้ นี่นี่เดี๋ยวป้าตั้ง
คอแคลิซาดอน
สวยๆ
พ่นไฟ
เขาทำไงอ้าปากอ้ามาไงว้าว พี่อ้อนทำสวยๆเลยเหรอ
มอนสเตอร์บอล ไฟ
โอ้พ่นไฟเลยเหรอ ว้าว สวยสวยว้าว สวยสวยๆไหม
สวยๆ bye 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 จบแล้ว
โอเค
ตูตู ตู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